เราจะพูดถึงเรื่องของอะไรครับ อินทิกรัลตามผิว อินทิกรัลตามผิวเนี่ยนะครับ หาได้จากสูตรนี้ นะครับ หาได้จากสูตรนี้คือสูตรของอินทิกรัลตามผิว ไอ้ด้านด้านซ้ายคือสัญลักษณ์มัน ใช่ไหมไอ้ด้านซ้ายนี่คือสัญลักษณ์มัน ส่วนไอ้ด้านขวานี่คือสูตรที่ใช้หา สูตรที่ใช้หาอินทิกรัลตามผิว ซึ่งไอ้เจ้าตัวสูตรที่ใช้หาเนี่ย เราจะเขียนให้ดูง่ายๆ ก็เขียนไปแบบนี้ครับ อินทิกรัลสองชั้นของ f แล้วก็ dot ด้วย n ใหญ่ n ใหญ่ก็คือเวกเตอร์ตั้งฉากที่เราเรียนมา ในหัวข้อที่แล้วก็แล้วก็ du dv เออ ตัวนี้ก็จะดูง่ายขึ้น เห็นไหมครับ โอเค คราวนี้ถ้าเรากำหนดให้ f เท่ากับ rho v นะครับกำหนดให้ f เท่ากับ rho v rho เป็นความหนาแน่นของของไหล v เป็นเวกเตอร์ความเร็วของการไหล นะครับ ไอ้เจ้าตัวอินทิกรัลที่เราหาจากด้านบนน่ะ ไอ้อินทิกรัลที่เราหาจากด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าฟลักซ์ที่ผ่านผิว S โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้สูตรด้านบนน่ะอินทิกรัลด้านบนเนี่ยเราเรียกว่าฟลักซ์ที่ผ่านผิว S ฟลักซ์ที่ผ่านผิว S คืออะไรครับ คือมวลของของไหล ที่ผ่านผิวอะต่อหนึ่งหน่วยเวลา อ๋อ เพราะฉะนั้นหน่วยหน่วยของมันก็จะเป็นกิโลกรัมต่อวิ มวลที่ผ่านผิวอะมวลที่ไหลผ่านผิวอะในหนึ่งหน่วยเวลาก็มวลก็กิโลกรัม ในหนึ่งหน่วยเวลาก็กิโลกรัมต่อวิ โอเคไหมครับ เนาะ ทันไหมทันไหม มวลที่ไหลผ่านผิวต่อหนึ่งหน่วยเวลากิโลกรัมต่อวิเป็นหน่วยของมัน โอเคนะครับ อาจจะพูดดูงงๆนิดนึงไง คราวนี้ โอเค ถ้า ปกติ n ใหญ่ครับ n ใหญ่มันจะเป็น ru cross rv นะครับ โอเค แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน n ใหญ่ครับ เปลี่ยน n ใหญ่ให้เป็นลบ n ก็เป็น rv cross r อะไร ru นะครับ ไออินทิกรัลด้านบนน่ะ มันจะถูกคูณด้วยลบหนึ่ง หมายความว่าถ้าเราใช้ใช้อินทิกรัลด้านบนน่ะแล้วเราใช้ ru cross rv อ่ะ แล้วสมมติคำตอบมันออกมาเป็น x แต่ถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนอินทิกรัลด้านบนน่ะ โดยใช้ n น่ะเป็น rv cross ru อ่ะคำตอบมันจะขูดถูกคูณด้วยลบหนึ่งก็จะเป็นลบ x อะไรเงี้ยเป็นต้น ทันไหมครับ ทันไหมครับ คือคือหมายความว่าสมมติ อินทิกรัล f dot n ใช่ไหม แล้วไอ้เจ้าตัวอะไรนะ ไอ้เจ้าตัว n ของเราอะ เราใช้เป็น ru cross rv แล้วปรากฏว่าสมมติเราได้คำตอบออกมาเป็น c อย่างนี้แล้วกันเนาะคำตอบมาเป็น c นะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็น rv cross ru เออคำตอบมันจะออกมาเป็นอะไรครับ ลบ c ออกมาเป็นตัวตรงข้ามแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ คือหมายว่าถ้าเราใช้ใช้เวกเตอร์ตั้งฉากอะที่มันมีทิศตรงข้ามกันอะคำตอบที่ได้มามันก็จะเป็นไงครับ ตรงข้ามกันนั่นเอง ได้ไหม คราวนี้ ข้อ สี่สิบเจ็ด ครับ จงหาฟลักซ์ของน้ำที่ไหลผ่านทรงกระบอก ฟลักซ์ของน้ำก็คืออินทิกรัลตามผิว ก็คือสูตรในหน้าที่แล้ว ใช่ไหมครับ ที่ผ่านอะไรครับ ทรงกระบอกเชิงพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง ไอ้ y เท่ากับ x กำลังสองนี่เป็นผิวใช่ไหม ผิวนี่คือ y เท่ากับ x กำลังสอง x x ก็คือจากไหนครับ จากศูนย์ถึงสอง z จากอะไรครับศูนย์ถึงสามโอเค ทุกคนครับ ถ้าเรากำหนดให้ให้ x เป็น u ให้กำหนด x เป็น u ใช่ไหมแล้ว y คืออะไรนะครับ y คือ x กำลังสอง แต่ x คือ u ไง เพราะฉะนั้น y ก็จะกลายเป็นอะไรครับ y ก็จะเป็น u กำลังสอง เห็นไหม x เป็น u y เป็น u กำลังสอง แสดงว่าอีกตัวที่เหลือต้องเป็น v ก็คือ z คืออะไรครับ z คือ v ถูกไหมถูกไหมเพราะ x x กับ y เป็น u ไปแล้วอะอยู่ในรูปของ u ไปแล้วอะเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือ z ก็ต้องเป็น v โอเค เพราะฉะนั้นเราเอามาหา r ครับ ใช่ไหม r คืออะไรนะ r ต้องอยู่ในรูปของ xi บวกอะไรนะ yj บวกด้วยอะไรครับ zk อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็แทนเข้าไป x ก็คืออะไรครับ u y ก็คืออะไรครับ u กำลังสอง z คืออะไรครับ v เนี่ย อันนี้คือสมการพื้นผิว โอเคไหมครับ นี่คือสมการพื้นผิวของเรา แต่เราต้องเอาสมการพื้นผิวไปทำอะไรนะ ไป diff เทียบ u diff เทียบ u ก็จะกลายเป็น i บวกสอง uj ทันไหมครับ ถ้า diff เทียบ v ก็จะได้ k ตัวเดียว ทันไหม เพราะว่าตัวอื่นมันมี u แล้ว diff ก็ diff เทียบ v ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องเอา ru กับ rv นี่มาทำอะไรนะ มาหาเวกเตอร์ตั้งฉาก ใช่ไหมเอามาหาเวกเตอร์ตั้งฉาก อืม ก็จะกลายเป็น i บวกสอง uj cross อะไรครับ cross k อืม มันก็จะเป็น i cross k i cross k ได้อะไร ได้ลบ j ถูกไหม i cross k ได้ลบ j แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สอง uj cross k j cross k ได้ i เออ เพราะฉะนั้นก็จัดสวยๆ เอา i อยู่ข้างหน้า ลบ j อันนี้ก็คือเวกเตอร์ตั้งฉากครับ โอเคไหม คราวนี้เราจะหาฟลักซ์ของน้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องไปยืมสมการที่เราพูดในหน้าที่แล้ว ก็คือ F เท่ากับอะไรครับ F เท่ากับ rho V ใช่ไหม rho คือความหนาแน่นไม่รู้ V คืออะไรอะ V โจทย์บอกมาครับตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ปึ๊บ v คือตัวนี้ เอาวางตัวนี้ เออ v คือตัวนี้ เห็นไหมครับ v คือ yi บวก สอง j บวก xzk แต่ว่า f อะ f f กับ n น่ะ n มันตัว n ก็คือตัวข้างบนนี่ใช่ไหม n ก็คือเวกเตอร์ตั้งฉากอะมันอยู่ในรูปของ u กับ v ละ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น f ของเราอะก็ต้องอยู่ในรูปของ u กับ v ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเอามา dot กันไง เดี๋ยวเราจะเอา f กับ n มา dot กันตามสูตร เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ในรูปของ u กับ v ด้วย เพราะฉะนั้น f ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น rho y นี่คือจากข้างบนเนาะ y ก็คือ u กำลังสอง x x ก็คือ u z ก็คือ v นี่คือเราได้ตัว f มาละ ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะ integrate ใช่ไหม integrate สูตร ใช่ไหมนี่คือสูตรมัน เนี่ยเราจะหาอินทิกรัลตามผิวก็คือหาฟลักซ์ใช่ไหมครับ ก็ integrate อะไรครับ f dot n dA นี่คือสัญลักษณ์มันนะ เท่ากับ integrate f dot n ใหญ่ ใช่ไหมแล้วก็ du d อะไรครับ dv f คืออะไรครับ f f คือ rho ครับ f คือตัวข้างบนเนี่ยนะ rho u กำลัง สอง i บวก สอง j ครับ บวก uv แล้วก็อะไรครับ k f dot n n ก็นี่ไง n อยู่ข้างบนนี้ สอง ui ลบ j สอง ui ลบ j แล้วก็ du dv อย่าลืมนะครับ อย่าอย่าสับสนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ที่เรามีเนี่ย เราคือเรามีการ dot dot นี่หมายความว่าไงครับ อ่าเดี๋ยวก่อน rho เป็นค่าคงที่ดึงมาข้างหน้า เป็นความหนาแน่นดึงมาข้างหน้า dot นี่คือต้องเอาเหมือนกัน dot กัน เห็นไหมเอาตัวที่มี i dot กัน ก็จะกลายเป็นอะไรครับ สอง u กำลังสาม i dot i ได้หนึ่งแล้วต่อไป j j dot j ได้ลบอะไรครับ ลบสอง k ไม่มีให้ dot ก็กลายเป็นศูนย์อย่าสับสนระหว่าง dot กับ cross นะ โอเคป่ะ คราวนี้มันต้องมีขอบเขตการ integrate ใช่ไหมครับ ซึ่งขอบเขตการ integrate เรารู้แล้วจากนี่ไง เนี่ยเห็นไหม x เป็น u เพราะฉะนั้น u ก็ integrate จากศูนย์ถึงสอง z เป็น v v ก็ integrate จากศูนย์ถึงสาม u เนี่ยศูนย์ถึงสอง ข้างในข้างในมันเป็น du เพราะตัวนี้ก็คืออะไรครับศูนย์ถึงสอง แล้วก็ v v ก็จะเป็นอะไรนะศูนย์ถึงอะไรครับสามนะครับ integrate du ก่อน integrate du ก่อน อินทิเกรต du ก็ สอง u กำลังสี่ส่วน ส่วนสี่ลบ สอง u แทนเข้าไป อืม ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ครับ แทนเข้าไปใน u เนาะ คิดเลขข้างนอก สองกำลังสี่ลบสองคูณสอง อ่า สองกำลังสี่เป็นสิบหก สิบหกตัดสี่ สี่สองแปด แปดลบสี่ เหลือสี่ ก็เป็น สี่ dv ใช่ไหม แล้วก็โล อินทิเกรตสี่ก็ได้ สี่ v เอาสามเข้าไปแทน สามคูณสี่ก็เป็น สิบสอง สิบสอง โล ใช่ไหม สิบสอง โล โลก็คืออะไรครับ โลก็คือ อ่า หนึ่งพัน เดี๋ยวก่อนนะมันได้ สิบสอง โล สิบสอง โลเนี่ย หน่วยมันจะออกมาเป็นหน่วยนี้ก่อน ลูกบาศก์เมตรต่อวิ นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อวิ แล้วโลครับ โลมันจะเป็นอะไรเอ่ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วหน่วยก็จะตัดกัน ก็จะคำตอบก็จะออกมาเป็นอะไรเอ่ย หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมต่อวิ ก็เหมือนที่พูดในตอนต้นนะครับ หน่วยของหน่วยของฟลักซ์มันก็จะมีหน่วยเป็นอะไรครับ กิโลกรัมต่ออะไรครับ วินาที ได้ไหมได้ไหม อืม ไม่ยากเนาะ ไม่ยากเนาะ โอเค คราวนี้ ทันไหมครับ ลองเช็คดู ได้นะ ได้นะ อ้าว ต่อไปข้อ สี่สิบแปด ครับ สี่สิบแปด ก็ตรงๆเลย จงหาอินทิกรัลตามผิว ใช่ไหมครับ เมื่อกำหนด F มาให้ แล้วก็พื้นพื้นที่ผิวครับ พื้นที่ผิวคือตัวนี้ พื้นที่ผิวคือตัวนี้ คราวนี้เรามาดูพื้นที่ผิวก่อน พื้นที่ผิวคือ x บวก y บวก z เท่ากับหนึ่ง กำหนดให้ x เป็น u y เป็น v ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลองเอาไปแทนในสมการ x เป็น u y เป็น v อ๋อ เราก็จะได้ z เป็นอะไรครับ หนึ่งลบ u บวก v เห็นไหม เนี่ยได้ z ได้ x ได้ y ที่อยู่ในรูปของ u กับ v มา โอเคไหมครับ คราวนี้ คือแต่โดยปกติเราก็จะกำหนดให้ u x เป็น u y เป็น v โดยปกติก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันก็แล้วแต่ข้อ แต่ส่วนใหญ่ x ก็จะเป็น u ตลอดแหละ นะครับ ส่วนส่วน z กับ y ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง เหมือนย้อนไปดูข้อที่แล้วก็ได้ ข้อที่แล้วให้ x เป็น u แต่ y เป็นเป็น u ไม่ได้ใช่ไหมเอ้ย y เป็น v ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยให้ต้อง z เป็น v ไอ้ข้อที่แล้วอะนะ ลองย้อนกลับไปดู แต่ข้อนี้ง่ายๆเลยคือให้ x เป็น u พอ x เป็น u เสร็จปุ๊บให้ y เป็น v z ก็เลยติดเป็น u กับ v เนี่ยครับ แล้วก็ไม่เขียนพื้นที่ผิวใช่ไหมพื้นที่ผิวต้องเป็นอะไรนะ xi บวก yj บวกอะไรนะครับ zk ใช่ป่ะ x คืออะไรเอ่ย x คือ ui y คืออะไรครับ y คือ vj z คืออะไรครับ z ยาวหน่อยก็จะเป็นหนึ่งลบ u บวก v ใช่ไหมแล้วก็ k อันนี้คือเวกเตอร์ เวกเตอร์พื้นที่ผิว เวกเตอร์พื้นผิว ต่อไป diff เทียบ u ก็ได้ i diff v ได้ศูนย์ diff หนึ่งได้ศูนย์ diff v ได้ศูนย์ diff diff ลบ u diff ลบ u ได้หนึ่งก็ได้ลบ k ใช่ไหมครับ ข้างหลังมันข้างหลังมัน diff หนึ่งได้ศูนย์ diff v ได้ศูนย์ไอ้ของไอ้ของไอ้ข้างหลังเนี่ยนะนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น diff เทียบ v diff เทียบ v ก็จะเหลือ j นะครับ อ๋อ นี่ก่อน เห็นไหมเขียนผิดอีกละ z ตัวนี้มันต้องเป็นลบด้วย ตรงตรงนี้จะเป็นลบ v เออ โทษโทษโทษ หลายคนเห็นแล้วใช่ไหม แต่เตือนไม่ได้ไง อืม อ่ะ กลับมาใหม่ r diff เทียบ v ครับ ก็เป็น j แล้วก็ลบ k อ่ะ แล้วก็หาหาเวกเตอร์ตั้งฉาก เวกเตอร์ตั้งฉากก็คือ ru cross r อะไรครับ rv ก็จะกลายเป็น i ลบ k cross อะไรครับ j ลบอะไร j ลบ k เออ ใช่ไหม เราก็กระจายครับ ij ij ได้อะไรครับ ij ได้ k ik ได้ได้ลบ j แล้วก็เจอลบอีกทีหนึ่งก็เป็นบวก j ใช่ไหม kj kj ได้ลบ i แล้วก็มีข้างหน้าเป็นลบอีกก็เป็น i kk ก็ cross กันไม่ได้ก็เป็นศูนย์จัดรูป อ๋อ นี่คือเวกเตอร์ตั้งฉากสวยงามเชียวนะครับ คราวนี้ คราวนี้เรามาดูตัว f f ก็คืออะไรนะครับ f ก็คือ x กำลัง สอง i บวก สาม y กำลัง สอง k เออ เห็นไหม x กำลัง สอง i บวก สาม y กำลัง สอง k x ก็เป็น u เนาะ y ก็เป็น v เนาะ เห็นไหมนี่คือเวกเตอร์ f อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาอินทิกรัลตามผิว ใช่ไหมครับ หาอินทิกรัลตามผิว อ่า นี่เขียนสัญลักษณ์มันก่อน ก็จะเท่ากับเลยนะครับ เท่ากับอินทิกรัลสองชั้นของเวกเตอร์ f dot n แล้วก็ du dv ถูกไหมนะครับ คราวนี้ f เนี่ยเรารู้ละ f เราก็คืออะไรครับ u กำลัง สอง i บวก สาม v กำลัง สอง k dot กับเวกเตอร์ตั้งฉาก i บวก j บวก k ใช่ไหมเวกเตอร์ตั้งฉากคือตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ du อะไรครับ dv dot อย่าลืมนะ dot อะ dot ก็ต้องเอาตัวที่มี i เหมือนกันมา dot กัน ก็ได้ u กำลังสอง แล้วก็เอาตัวที่มี k กับ k มา dot กัน j ไม่มีให้ dot เนาะก็หายไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นบวก สาม v กำลังสอง อันนี้คือ k dot k แล้วก็ได้ du เลยครับ dv อืม คราวนี้ คราวนี้เรามาถึง มันมันจะต้องมีขอบขอบเขตการอินทิเกรตใช่ไหมครับ ขอบเขตการอินทิเกรต ก็คือตอนเนี้ย ไอพื้นที่ผิวของเราอะมันเป็น x บวก y บวก z เท่ากับหนึ่ง x บวก y บวก z เท่ากับหนึ่งครับ เวลาเราเขียนเป็นรูปสามมิติเนี่ย x บวก y บวก z เท่ากับหนึ่งครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้ เออ อันนี้คือหนึ่ง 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 อันนี้คือพื้นผิวของ x บวก y บวก z เท่ากับหนึ่ง คราวนี้เรา เรา เรามอง เรามองเป็น top top view ลงมา project ลงมา project ลงมาปุ๊บ มันจะได้เป็นพื้นที่ตรงนี้ อืม เรามาวาดรูปเป็นรูปสองมิติ นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ทุกคนหาสมการเส้นตรงเป็นเนาะ มันจะได้ y เท่ากับอะไรครับ ลบ x บวกหนึ่ง อืม มันจะได้ y เป็นลบ x บวกหนึ่ง นะครับ ซึ่ง y เท่ากับลบ x บวกหนึ่งเนี่ย โอเค เอ่อ ทุกคนดูนะครับ y เนี่ย y เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง แล้วแล้วไอตัว integrate ตัว integrate ข้างนอกมันเป็น dv dv คือของของ y ไง เพราะฉะนั้นไอตัว integrate ด้านนอกเนี่ย มันจะต้องเป็นตามค่า y คือศูนย์กับอะไรครับหนึ่ง integrate ตัวด้านนอกมันต้องเป็น integrate แบบขอบเขตต้องเป็นตัวเลขเนาะ ใช่ไหมครับ ส่วน integrate ด้านในเนี่ย integrate ด้านในเนี่ยนะครับ เเราพบว่านะครับ จากสมการ y เท่ากับลบ x บวกหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะได้ว่า x เท่ากับหนึ่งลบ y เพราะฉะนั้นค่า x อะครับ ค่า x อะมันจะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งลบ y นะครับ ค่า x มันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งลบ y เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งลบ y ก็คือหนึ่งลบ v โอเคไหมครับ เป็นหนึ่งลบ v เนาะ ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็น คือไอตัวตัว integrate ด้านในครับ มันจะต้องเป็นตัวแปรนะครับ เออ เนี่ย มันจะเป็นตัวนี้ อันนี้ไป integrate เองนะครับ มันจะออกมาเป็นหนึ่งส่วนสาม โอเคไหมครับ ทันนะทันนะ อือหืออ้าว คราวนี้ต่อไปนะครับ ข้อ สี่สิบเก้า จงหาอินทิกรัลตามผิวครับ โอเค ข้อนี้เข้าใจดีนะ เขาให้ เขาให้ตัวนี้มาละ คือไม่เราไม่ต้องหาไง ให้ตัวนี้มาละ แล้วก็ให้ขอบเขตมาละ ขอบเขตอินทิเกรตมาละ อ่ะ แล้วก็หา อาร์ ยู ก็คือ I จบ ที่เหลือเป็นตัว V ก็ดิฟได้ศูนย์ ต่อไปเป็น อาร์ วี ก็จะเป็น J บวกสอง วี เค เห็นไหม แล้วเราก็อะไรครับ หาเวกเตอร์ตั้งฉาก ใช่ไหม ก็จะเป็น อาร์ ยู cross R อะไร อาร์ วี ใช่ไหม ก็จะเป็น อาร์ ยู ก็เป็น I cross อะไรครับ J บวกสอง วี เค I cross J I cross J ได้อะไร ได้ K ใช่ไหม I cross K I cross K ได้อะไร I cross K ได้ลบ J ใช่ไหม ทันไหม I J ได้ K I K ได้ลบ J เออ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ตั้งฉากเนี่ย เราก็เขียนให้สวยๆ ก็จะเป็นลบสอง วี เจ บวกอะไรครับ บวก K ถูกต้องไหม อืม เช็คนะ ถูก อ่า ถูก แล้วก็จับมา cross กัน ถูก โอเค ไม่มีปัญหานะ อันนี้คือ n คราวนี้ f ครับ f ของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรครับ e sin e ยกกำลัง sin x i ลบสอง y กำลังสอง j บวกอะไรครับ e x ยกกำลังเอ้ยไม่ใช่ e กำลัง xk ถูกไหมครับ แต่ว่า sin x อะก็คือ sin อะไร sin x ก็คือ sin u y ก็คือ v ครับ x ก็คือ u อืมนี่คือฟังก์ชันนี่คือตัว f นี่เราได้ตัว n กันแล้วได้ตัวอะไรครับตัว f จากนั้นเราจะมาหาอินทิกรัลตามผิวใช่ไหมตามคำสั่งโจทย์ เราก็จะได้เป็น อินทิกรัลตามผิว ใช่ไหมอินทิกรัลตามผิว เท่ากับ f dot อะไรครับ n แล้วก็ du dv ใช่ไหม แต่คราวนี้ u u กับ v เรารู้ขอบเขตแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังเอา f มาก่อน f คือตัวนี้ อืมคือ f dot กับ n อืม โอเค ตัวนี้ j dot กับ j i ไม่มีให้ใคร i ไม่มีใครให้ dot อะนะครับ j dot กับ j ก็จะเป็นอะไรอะ สี่ v กำลังสาม ใช่ไหม ลบลบลบใช่ใช่ แล้วต่อไปตัวนี้ ตัวนี้ บวก e กำลัง u แล้วก็ du เลยครับ dv ดูขอบเขตสิ u เป็นหนึ่งถึงสาม v เป็นหนึ่งถึงสอง u เป็นหนึ่งถึงสาม v เป็นหนึ่งถึงสอง โอเคไหมครับอืม แล้วเราก็ได้อะไรครับ อินทิเกรตตัวในก่อน อินทิเกรต du อันนี้ u ก็โผล่ขึ้นมา อินทิเกรตนะไม่ใช่ diff นะ อันนี้ u ก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็อินทิเกรต e กำลัง u ก็ได้ e กำลัง u แล้วก็แทนสามกับหนึ่งเข้าไป อย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ อ่ะแทนสามเข้าไปก่อน แทนสามเข้าไปที่ u นะ ก็เป็น สิบสอง v กำลังสาม บวก e กำลังสาม ลบ แทนหนึ่งเข้าไป ที่ u นะ สี่ v กำลังสาม บวก e กำลังหนึ่ง อันนี้คือ dv ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น ปึ๊บ สิบสองลบ สี่ v กำลังสามเหลือ แปด v กำลังสาม บวก e กำลังสามลบ e กำลังหนึ่งก็คือ e แล้วก็ dv ใช่ไหมครับ แล้วก็ integrate by dv ใช่ไหม ก็จะเป็น แปด v กำลังสี่ส่วนสี่ บวก e กำลัง สาม v ลบ ev สอง หนึ่ง อ่ะ ก็แทนเข้าไป เนาะ หาคำตอบเองไม่มีปัญหา แค่แทนแทนสองเข้าไปก่อน เข้าไปที่ v แล้วก็แทนหนึ่งเข้าไปแล้วก็จับลบกัน ได้ไหมครับ อันนี้ก็คือเรื่องของอะไรเอ่ย